โอ้ยงานยิ่งใหญ่
บอสส่งมาบอส
เฮ้ย น้อง รถเกะกะทางนะทางเขา
อ้าวพนักงานผมเพิ่งมาช่วย
เอ้าอุ้ยตายแล้ว
ผมรออยู่ตั้งนาน สวัสดีครับ
ขอโทษครับพี่เจครับ
สวัสดีครับเราต้องสวัสดีกล้องอะไรไหม
สวัสดีครับสวัสดีครับคือเจนะ
สวัสดีครับตอนนี้พี่กำลังจะจัดร้านนายอิน
จัดร้านนายอิน
สาขาพิเศษสาขาใหม่สาขาบุ๊กไบค์
บุ๊กไบค์ก็คือแปลว่าหนังสือ
ใช่ครับ
กับ จักรยาน
คือเดี๋ยวนี้คนมาร้านหนังสือน้อยลงเราเลยต้องเอาร้านหนังสือเข้าไปหาคนนะฮะ
ก็คือมีคอนเซ็ปต์บุ๊กไบค์อันนี้นะครับก็คือเป็น3ล้อ
ใช่แล้วใช่แล้ว คนไม่ค่อยเข้าร้านหนังสือต่อไปนี้ถ้าเราเห็นกลุ่มคนยืนตรงไหนเราจะเอาร้านหนังสือวิ่งเข้าไปหาเขาเลย
ครับพี่ ปั่นไปหาเขาอย่างนี้เลย
ตามไปหาเขาเลยโดยเปิดตัวที่งานเมื่อสวนแฟร์ปีนี้นะครับ บ้านและสวนบุ๊กไบค์
โอ้โหแล้วนี่ระดับผู้บริหารใหญ่ก็ต้องมาจัดเองทำเองทุกอย่างเลย
โอ้ไม่ได้เลยไม่ได้เลยเพราะในงานบ้านและสวนแฟร์เนี่ยเราจะมีโปรโมชั่นพิเศษ
ครับ
สมัครสมาชิก1เล่มแถมอีก1เล่มฟรี
ครับ
ซื้อ5เล่มลด 25% ที่ร้านไม่มีแน่ๆวันนี้ผมต้องดูแลเอง
5เล่มลด 25%
ใช่ครับ 25% เลย
โอ้นี่สุดยอดเลยนะพี่เจแต่ผมถามนิดนึง
ใช่ละ
นี่วันที่30แล้วนะ
ร้อนมาก
ไม่ถึง24ชั่วโมงนะพี่
ถูกต้องครับ
งานเปิดพรุ่งนี้วันที่ 31 แล้วนะ
งานจะเปิดแล้วดูท่าทางเหมือนจะยังไม่เสร็จใช่ไหมแต่เชื่อครับเราทำมา16
ไหวไหม
ปีแล้ว ไม่มีปีไหนไม่สำเร็จ
ถ้าเราพูดอย่างนี้ไม่มีวันเห็นภาพ
ต้องไปดูกัน
ต้องไปดูอ่ะพี่เจขึ้น
ใช่ครับ ไปเลยนะเอาเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวให้ทีมงานเขาจัดก่อนเราเดินไป
เราขี่ไปไม่ได้
ไม่ควรเดี๋ยวยามไล่
ผมอยาก
จริงๆข้างนอกนี้ก็ห้ามขี่จักรยานเราต้องลากช้าๆ
อ๋อ โอ้โหคือ
ผิดกฎ Impact เขา
เกือบอีกแล้วเกือบ
ใช่ไปผมพาเดินไปดู
ไปด้านนี้ก่อนนะพี่นะ
ไปเลยด้านนู่นเลย
เกือบทำผิดหลายอย่างนะ พี่เจครับตอนนี้เราอยู่ที่ซุ้มทางเข้า
ซุ้มทางเข้าแต่ยังเข้าไม่ได้เพราะงานยังไม่เปิดนะ
หรือที่รีดผ้าพี่
<laughs>
คือตอนนี้กำลัง อึ้งไปนิดนึง
จริงๆสิ่งที่เราทำทั้งหมดเนี่ยบางทีก็มีไอเดียเชิงนิทรรศการบางทีเราก็อยากให้คนมาถ่ายรูปแล้วแชร์กันตัวประตูนี้ก็ช่วยเราเรียกแขกด้วย
ครับ
อย่างภาพคุณโจมาคุณโจมาถ่ายรูปคุณโจจะแท็กว่ามาจากบ้านสวนแฟร์เพื่อนคุณโจเห็นเพื่อนคุณโจก็มานะครับนั่นแหละจุดประสงค์ของมัน
ครับ จริงๆน่ารักดีตอนแรกก็จะเข้าไปถ่ายแล้วแต่พอดีพี่เขารีดผ้าอยู่
ใช่แป๊บหนึ่ง
นะครับ หน้าผมยับให้แกรีดได้ปะ
น่าจะช่วยได้นะ
ครับผมถ้าน่าโกรธนะปะ
นะฮะเชิญฮะ พี่ครับรถรีดหน้าให้ทีครับ ครับคนนี้ครับ
ไม่น่าโกรธไปดีกว่า ไม่เรียบเลย ไปเราไปซุ้มอื่นกัน
ไป
พี่กำลังจะพาผมเดินเข้าไปดูเบื้องหลังก่อน
ใช่ครับจริงๆตอนนี้มันยังไม่เสร็จหรอกนะแต่อย่างที่บอก
นะครับ
อีกไม่เกิน24
ครับ
ชั่วโมงทุกอย่างจะสะอาดเรียบร้อยไม่มีฝุ่นพรมจะปูเป็นอย่างดี
นี่หุ้ยพี่
เป็นไงล่ะ
นี่ใช่ไหมพี่บ้านตัวอย่าง
ถูกต้องครับแต่ว่าผมอธิบายเดี๋ยวจะไม่ละเอียดไปเจอดีไซเนอร์นอกแบบ
นักออกแบบ
นิทรรศการนี้เลยดีกว่า
อ่ะปา
นะครับ
โอเคดีเนาะ
คุณนุ้ยครับ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดี
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับนี่อุ้ยเก๋เนาะอันนี้ที่พี่เจบอกไงใช่ไหมครับที่คำว่าหลอมรวมก็คือเอาหลายๆแบบมา
ครับ เอาของที่ไม่เข้ากันเนี่ยมาทำให้มันเข้ากันให้ได้แล้วก็เกิดเป็นแอปพลิเคชันใหม่
โอ
นะครับอันนี้ข้าง้ล่างมันคืออะไรคุณนุ้ย
ข้างในอะค่ะ จะมีฟางอยู่ค่ะ
ฟาง
แล้วก็อันเนี้ยเป็นตะกร้า
ครับ
ซึ่งเขาเอาไว้เก็บจริงๆเขาเอาเก็บลำไย
ตะกร้าลำไย
ค่ะ แล้วก็พรมเช็ดเท้า
อ๋อ
แล้วคุณนุ้ยไปซื้อมาจากไหนเนี่ย
อันนี้เชียงใหม่ค่ะ
อันนี้มาจากเชียงใหม่อันนี้ผมจะเท้าจาก
ค่ะ พรมเช็ดเท้าจากกรุงเทพค่ะ แต่ฟางเนี่ยจากสุพรรณค่ะ
กรุงเทพ โอ้โหโอเคกว่าจะได้มานี่เปลืองน้ำมันมากนะจริงแล้วเหมือนจะ
ค่ะ
โอ้
eco นะ
ไม่แต่คือคอนเซ็ปต์ได้อะพี่
แต่มันเก็บได้ใช่ครับ
ได้แล้วก็นั่งได้ด้วยสบายด้วยแล้วที่มาที่ไปของการออกแบบแบบนี้คือเราได้รับโจทย์มายังไงครับคอนเซ็ปต์เป็นแบบไหน
จากตอนแรกคือ ธีมหลักของงานคือโลกหลอมรวมใช่ไหมคะ
เมื่อโลกหลอมรวม
เราก็เลยตีโจทย์อันตรงเนี้ย แล้วเราว่าให้เกิด ตีโจทย์ว่าโลกเนี่ยมันมีความหลากหลายเราก็เลยเอาความหลากหลายของเทคโนโลยีทั้งเทคโนโลยีการก่อสร้าง
ครับ
แล้วก็วัสดุ ก็คือเราเอาเหมือน
วัสดุ
extreme ของสองอย่างอะค่ะ ก็จะเป็นการก่อสร้างด้วยระบบที่เป็นดิจิตอล ก็คือออกแบบ
อืม
ด้วยคอมพิวเตอร์ แล้วก็ใช้CNC
ครับ
ปริ้นงานออกมา
เยี่ยมเลย
โอเคเราไปดูกันดีกว่าทำงาน
ครับ
ค่ะ
พรุ่งนี้โชคดี
ต่อครับคุณนุ้ย
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ทำไม่ทันนะครับพรุ่งนี้เจอกันสวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ
วันนี้คุณนุ้ยเขาน่าจะตี
ครับ
2
พี่ของเขากุ๊กกิ๊กนะ
แน่นอนครับ
โอ้ยน่ารักเต็มไปหมดเลยเนี่ยพี่เต็มโต๊ะนี้นะ
ใช่
ของเต็มครับ แต่ว่าตอนนี้นะฮะ
เอ้า
มันยังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จนะพี่ตั้ม
ใช่ครับ
ครับแล้วคุณตั้มคิดว่าจะมาเมื่อไหร่คะเนี่ยของเรา
แต่
ปีนี้เร็วสุดแล้ว
ปีนี้เร็วที่สุดหมายถึง
ธรรมดาผมจัดของตอนประมาณเกือบเที่ยงคืน
ที่ตั้มเขาบอกเร็วก็คือเราก่อสร้างกันได้เสร็จเร็วมาก
ใช่แล้วนะครับ
ครับ
ดูเนี้ยบเรียบร้อยแต่ว่าของยังไม่มา
อ๋อ
นะครับ
จริงๆ Room Life Studio เนี่ยครับมันจะเป็นลักษณะคล้ายๆเหมือนกึ่งไลฟ์สไตล์หน่อยนะครับเพราะว่าเมื่อโลกหลอมรวมปุ๊บเนี่ย หลายๆคนก็นอกจากเรื่องของการแต่งบ้านแล้วเขาก็อยากจะหา third place นะครับที่คนจะมารวมตัวกันคนจะมาซื้อของกัน Room ก็เลยจัดเป็น third place ที่นี่ขึ้นมานะครับสำหรับที่ที่คนจะมา hang out กันมาซื้อของมากินกาแฟมา
ครับ
meeting กัน
Third Place ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่เราเรียกเหมือนเป็นบ้านหลังที่2อ่ะ
ใช่
ครับ
Room เอาคอนเซปต์นั้นมาทำเป็น Room Life Studio ให้คนมา hang out
อื
แล้วก็ซื้อของที่ไม่ได้เกี่ยวกับการก่อสร้างวัสดุก่อสร้างนะแต่เป็นแบบของดีไซน์ทั่วไปครับผม
ม ครับ มีอย่างนี้ด้วย
ครับผม
นี่คือ
อันนี้ไม่ใช่ของบริจาคตอนหน้าหนาวนะฮะอันนี้เป็นงาน
งานดีไซเนอร์นะครับ
ของดีไซเนอร์
ก็เป็นงานถักมือนะครับ
ทำได้มือเหรอครับ
ทำด้วยมือครับ
ทำได้มือนะครับ
ใช่ครับ
เนี่ยแหละก็คืออีกหนึ่งคอนเซ็ปต์ของเมื่อโลกหลอมรวมนะครับ
ใช่แล้ว ในมุมมองของนิตยสารรูม นะครับ
สุดยอดเลยเนาะพี่ตั้มทำอะไรออกมานี่เก๋ๆตลอดแล้วพี่เจจะพาผมไปไหนต่อครับ
ต่อไปเราจะไปดู My Home Show โดยนิตยสาร My Home
My Home Show
ใช่แล้ว
ป่ะ
ครับผม
พี่ตกลงเราจะแชร์คลิปไหม
เอาไปให้เขาด้วยให้เขาแชร์ช่วยแชร์
ครับแต่แชร์เอาไปไม่ได้พี่เดี๋ยวเขาไม่มีอะไรขายวางไว้ก่อน
ไปแล้ว เอาให้ทันนะตั้มคืนนี้
ครับผมโชคดีครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ My Home Show โดยนิตยสาร
My Home Show
ใช่ครับโดยนิตยสาร My Home
นิตยสาร My Home มีรายการทีวีด้วยพี่
นะครับ มีรายการทีวีด้วยพี่ฮอนเป็นพิธีกรพี่ฮอนเป็นบก
ผมติดตามอยู่ตลอด
ใช่ไหมฮะ
ชอบมาก
อยากรู้ว่าที่นี่เป็นยังไงเกี่ยวกับอะไรมันหลอมรวมยังไงเราไปเจอพี่ฮอนเลยดีกว่าผมเห็นเขา
ครับ ครับ
ได้
ทำงานอยู่พอดีเลย
โอ้ สวัสดี
สวัสดี
เดี๋ยว
ครับ
ค่ะ
พี่ฮอน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ฮอนทำอะไรอยู่เนี่ยตอนนี้
กำลังเตรียม
เดี๋ยวผมช่วยถือครับพี่
ที่จะโอ้โห อันนี้เพิ่งมาจากสดๆร้อนๆขอบคุณค่ะ
ขอมอบดอกไม้
เก่งใจไหม
อยากจะบอกเป็นแฟนรายการ
โอ้โห ขอบคุณค่ะ
นะครับที่เขาสอนทำนู่นทำนี่ผม
ครับผม
ใช่แล้วใช่ค่ะ
ติดตามตลอด
พี่ฮอนเล่าให้ฟังหน่อยสิว่า
ครับ
My Home Show มันเป็นยังไงพี่ตรงนี้
ค่ะ ก็คือใช้คอนเซ็ปต์ของบ้านและสวนปีนี้คือโลกหลอมรวมนี่แหละค่ะ ก็คือคราวนี้เราจะหลอมเราจะรวมอะไรก็คือ room outside the house เป็นเหมือนคนที่จะดูแล้วไม่เหมือนกับบ้านทั้งข้างนอกข้างในมันหลอมรวมกัน
เอาบ้านไปผสมกับสวนเอาสวนไปผสมกับบ้าน
ผสมกับสวนไปผสมกับบ้านก็มันมีความรู้สึกว่าจริงๆแล้วมันก็คือเหมือนกับเราเอาใส่สีเขียวเติมเต็มเข้าไปในบ้าน ตอนนี้คนก็อยากให้มันมีพื้นที่สีเขียวเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยมีความรู้สึกว่าจริงๆเราหลอมรวมพื้นที่ส่วนใหญ่หรือกลืนเบลนมันให้ไปทั่วได้
ครับ
ใช่
ค่ะ
คือฟังเนี่ยเหมือนกับจะเข้าใจแต่เวลาปฏิบัติเนี่ยผมยังมองไม่เห็น
อืม อืม
พี่ฮอนจะทำเสร็จทันแน่นอนหรือเปล่า นี่
ต้องทันครับ
ภาษาอังกฤษคือ less than 24 ชั่วโมง
บอสยืนอยู่ตรงนี้
ถูกต้องครับ ทันแน่นอน
จะให้บอกว่าไม่ทันเป็นไปไม่ได้
ทันแน่นอน
ต้องทัน
อีกอันหนึ่งก็คือ
ต้องทันต้องทัน
ครับ
My Home เนี่ยเขามีบุคลิกทางการเป็นคนชอบสอนทำ Demon Workshop ใช่ไหม
ครับ
ถ้าเกิดไม่เสร็จขึ้นมาเราก็จะแกล้งทำเป็นสอนจัดบูธ
ค่ะ
My Home Show พรุ่งนี้สดๆนะครับ
สอนให้ดูเลย
เนียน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 
แบบมีช่างก่อสร้างทำอยู่ดอกไม้เสียบอยู่คนก็โอ้ดีจังเลยทำให้ดูด้วย
ทำอยู่ ใช่ใช่ใช่
นะเราเป็นการต่อ
ถูกถูก โอ้
อายุเวลาก่อสร้างของเราออกไปประมาณสัก5 ชั่วโมงได้
สบายละ
นะครับ
แต่อยากจะบอกว่าผมติดตามมาก
มีไอเดียเพิ่ม
ครับ
เพราะเวลา
ค่ะ
รายการ My Home สอนอะไรเนี่ยเหมือนมันใกล้
ใช่
แล้วก็ทำได้จริงๆ
ค่ะ ใช่
ครับ
ไม่ยากเลยไปก่อนนะครับพี่ออน
นะครับ ครับสวัสดี
ค่ะเดี๋ยว
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เจอกันสวัสดีค่ะค่ะ
โชคดีนะครับ My Home ทำให้เสร็จเด้อ
ตรงนี้เราอยู่ที่โซนต้นไม้ ซึ่งเป็นโซนหนึ่งที่คนนิยมมามากที่สุด
อืม
เพราะว่ามีต้นไม้ทุกชนิดทุกพันธุ์ ที่คุณอยากจะซื้อโดยไม่ร้อน
ครับ
เป็นเหมือนตลาดนัดต้นไม้ติดแอร์นะครับ
อืม
แล้วก็ไม่ใช่มีแค่ของขายอย่างเดียว เรามีนิทรรศการที่ผมบอกเมื่อกี้สวนโชว์
สวนโชว์
ครับโดยนิตยสารบ้านสวนปีนี้ร่วมกับกิ่งก้านใบบริษัทออกแบบจัดสวน
ครับ
นะครับในการ create ขึ้นมา เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในดีกว่า มีคุณอัดรองบกบ้านและสวนรออยู่แล้ว
อ่ะไปพี่
ครับ
นี่ทำนี้เก๋ใช่เนาะ
ใช่ตอนนี้ก็มีดนตรีเล่นมีอะไรนะครับ
นะ แล้วปีนี้คอนเซ็ปต์เป็นไงบ้างครับ
หลอมรวมเหมือนกันหลอมรวมสวนกับคำว่าบ้านกับคำว่าห้อง
ปึง
ครับ
นะครับ เดี๋ยวให้คุณอาจอธิบายเลยครับ
สวัสดีคร
อ๋อ
คุณอาจ
ับ
พี่อาจสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราเหลือรายละเอียดในการจัด prop แล้วเดี๋ยว
จริงครับครับ
บ่ายนี้เดี๋ยวเราจะลงมือจัด prop เลย
โจก็สงสัยว่าสวนโชว์อันนี้มันหลอมรวมยังไง
หลอมรวมยังไง
ใช่พี่
ตั้งแต่เข้ามาเลยครับ เราเห็นแล้วว่ามันมีการใช้
อืม
material หลาย ๆ อย่างนะครับ ก็คือมี
มีสังกะสี
ใช่ครับมีสังกะสีมีอิฐตอนนี้เรายืนอยู่บนไม้ไผ่
ครับ
อืม
เราเริ่มมีการใช้ material ที่ทันสมัย material ที่ดูแบบพื้นบ้านนิดหน่อยมาใช้รวมกันในการ blend พื้นที่ต่างๆ ในสวน
อันนี้คือการหลอมรวมแบบแรกหลอมรวมวัสดุ
นะครับ ในการหลอมรวมด้วยวัสดุ
ครับ
นะครับ หลอมรวมด้วยวัสดุเสร็จปุ๊บเนี่ยพอเดินเข้ามาเราเริ่มสวนมันไม่ใช่สไตล์แบบจ๋าๆชัดเจนละมันมีการเอาฟังก์ชันเอาสไตล์ต่างๆ มารวมกันอีกนะครับ ก็เดี๋ยวก็จะ
ฟังก์ชันที่ว่าหมายถึงฟังก์ชันการใช้งานที่เรา
การใช้งาน
ปกติเห็นอยู่ตามห้องต่างๆของบ้าน
ใช่ครับตอนนี้มันออกมาเป็น
ครับ
green room คือพื้นที่ห้องในสวนห้องต่อไป
ห้องในสวน อันนี้เป็นห้องอะไรครับอาจ
ตรงนี้จะเป็นเหมือน living space นะครับ
ห้องนั่งเล่น
ห้องนั่งเล่นในสวนแต่
ห้องนั่งเล่น
แปลว่าเดี๋ยวตรงนั้นอาจจะมี
ซึ่ง ตรงนี้ตอนนี้เราเตรียม
ชุดโซฟา
bean bag ไว้เป็น
เป็น bean bag โอเค
bean bag นะครับ แล้วก็เรากำลังจะเซตมุมดูหนัง
ฉายมาอยู่ตรงนี้
ครับ ก็จะมีโปรเจคเตอร์กับเราจะเตรียมไว้สำหรับใช้สำหรับพักผ่อนในสวนนี่แหละ
อ๋อ
นี่อีกวัสดุหนึ่งแล้วพี่
ครับ มุมนี้ก็จะเป็นเหมือนมุมที่ใช้ทำงานในสวนเป็นฟังก์ชันที่เราเดี๋ยวเราจะมีการ display มาเนาะเป็นมุมสำหรับเวิร์กช็อปนะครับ
ครับ
งานอดิเรกที่ว่าอย่างพวก
ครับ
DIY เงี้ยจะสังเกตว่า ดีไซเนอร์ที่ออกแบบสวนเนี้ยเขาก็ทำโคมไฟเองง่ายๆด้วยใช้ไฟเชือก LED
LED ฮะ
แล้วก็ไม้ไม่กี่แผ่นประกบกันก็จะเป็น outdoor lamp
Lighting ครับ
ใช้ได้เลย
เอาเดี๋ยวไปดูสะพานก่อน
มาเดี๋ยวเราขึ้นสะพานกันเลยเพราะว่า
ไปดูสะพานกันเลยไป
นอกจากสะพานจะเป็นไฮไลท์แล้วเนี่ยสะพานมันจะพาเราไปถึงโซนสุดท้ายของสวน
โอเค
นะครับ ซึ่งโซนสุดท้ายเนี่ยเราออกแบบไว้ให้มองจาก top view
สวนเล็กๆก็สามารถมีมุมมองมีความตื่นเต้นหลากหลายได้ แล้วมีฟังก์ชันซ่อนอยู่ในพื้นที่ที่เรา create ได้เลยนะครับ
แล้วเราก็สามารถกำหนดมุมเชื่อมต่อต่างๆ ให้มีทางเดินไป มันก็ทำให้สวนเนี่ยมันดูกว้างขึ้นได้ด้วยนะครับ
ใช่ครับ เรียกว่าหลงเลยฮะเดินในสวนตัวเองกันหลงเลย
มีกระจกช่วยไง
มีกระจกช่วยให้มันดูไกลครับอีก
มีกระจกช่วยครับ นะครับ แล้วก็เราก็เอา element ของสวนญี่ปุ่นนี่แหละ คือรางน้ำตกไม้ไผ่มาลดทอนรายละเอียดให้มันดู modern ขึ้นด้วยอีกหน่อยหนึ่ง
โอเคอาจขอบคุณมากอาจพี่จะปล่อยให้อาจกลับไปทำงานต่ออีกนิดเดียวก็เสร็จแล้ว
ครับ
แต่คุณโจเรายังไม่เสร็จเดี๋ยวเราไปดูอีก 2-3 ที่แล้วผมจะพาไปดูส่วนที่ไฮไลท์สุดของวันนี้
ครับ
ไหนๆเราขึ้นมาใกล้หลังคาแล้ว ข้างบนนั้นมีแคทวอล์กไปทางเดินใช่ครับ
เฮ้ย พี่ข้างบนนี้จะเดินได้ไง
เราวันนี้เราใส่เสื้อบ้านและสวนเราทำอะไรก็ได้ใน Impact Challenger แค่วันนี้เท่านั้น
ขึ้นไปเดินบนนี้อ่ะพี่
ใช่ครับผม
แล้ว amarin ทำประกันให้ผมยัง
ผมมีกระดาษใบหนึ่งที่คุณเซ็นนะครับไม่ต้องอ่านมาเลยเซ็นเลยเซ็นอย่างเดียวเลยครับไม่เป็นไรแล้วผมพาขึ้นได้
เส้นอย่างเดียว นั่นพินัยกรรมพี่
อ๋อแล้วฮะ
คนละแบบกัน
โอเคโอเคงั้นไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวค่อยว่าคุยกันอีกทีหนึ่ง
เอาไป มาแล้วหลวมตัวมาแล้วลุย
โอเคจะมาอ่าน
สวัสดีครับพี่อาโอ้โหพี่สบายแล้วมี เสร็จแน่นอน พี่เจพาผมมาทำอะไรเนี่ย
<laughs> อันนี้เป็นกิจกรรมประจำปีที่ผมชอบทำก็คือการได้ขึ้นมาดูว่างานที่เราทำเนี่ยมันใหญ่ขนาดไหนมันหน้าตาเป็นยังไงในจุดที่คนอื่นไม่ได้เห็นกันนะ
ฮะ
นั่นคือ privilege ของการทำงานนี้ก็คือได้ขึ้นมาอยู่บนตรงเรียกว่า catwalk ของตัว Impact นะฮะ
อภิสิทธิ์พิเศษจริงๆ
ใช่ใช่
นะครับ เวลาจัดงานบ้านและสวนเนาะ
ใช่คนไม่ค่อยเห็นนะ
ด้วยความยากลำบากนะแต่พอมาถึงจุดนี้แล้วก็มองไปนี่ก็ภูมิใจเนาะ
ครับ ภูมิใจครับภูมิใจ
สวยด้วย
แล้วก็เฝ้ารอว่าเมื่อไหร่จะได้ขึ้นอีก ปีละ 2 หน
ปีหน้าไงปีหน้า
ใช่ใช่